I don't got it.
Pringle, Pringle, Pringle. I got one. You?
Uh-huh. Here week. สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้แท็บเล็ตหรือว่ามือถือ อย่าลืมกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ เพื่อติดตามน้องควีน แล้วก็กดปุ่มนี้ เวลาที่เราไปลงวิดีโอใหม่ๆค่ะ อย่าลืมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราสองคนแม่ลูกอีกแล้วนะคะ
ดีใจจังเลยค่ะ วันนี้เรามี challenge อีกอันหนึ่งที่จะมาแข่งขันกัน เป็นอะไรคะน้องควีนตตรงหน้าเรานี่คืออะไร
มันก็คือ
Pringles
Pringles Challenge
ใช่ Pringles Challenge
มามีนะคะมามีแอน
มาพี่แอนค่ะ ค่ะเรามา
น้องควีนคิวค่ะ
น้องควีนคิวโอเคค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ Pringles ของเรามีอีกทั้งหมดกี่กระป๋องนับสิลูก
เจ็ดค่ะ
โอ้นับเร็วมาก มีเจ็ดกระป๋องนะคะ ซึ่งรสชาติก็จะต่างกันไปแต่ละกระป๋องนะคะ
เราก็จะไม่ดูนะคะ
ใช่ เกมของเราก็คือ close your eyes
Close your eyes.
ปิดตาค่ะ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะได้มันฝรั่ง Pringles คนละชิ้นนะคะ จากแต่ละกระป๋องแล้วเราก็กิน แล้วเราก็มาทายว่ารสชาตินั้นคือรสชาติอะไร ใครที่ตอบถูกมากที่สุดก็จะเป็นคนชนะ ใช่ไหมคะ รางวัลสำหรับคนชนะค่ะ
เอลซ่ากับอันนา
เด้
ค่ะ เป็นที่เก็บขนม
เพสนะคะเพสเป็นคอลเลกชันของ Frozen ค่ะ วันนี้มี คนนี้ชื่ออะไรคะ
อันนาค่ะ
อันนาคนนี้
ควีนเอลซ่าค่ะ
เอลซ่าใช่ค่ะ จะเป็นของคนชนะนะคะ ให้สะสมเป็นคอลเลกชันไป
ควีนเอลซ่าก็คือชื่อน้องควีน
หมามี ควีนใช่ แต่ว่าหมามีคิดว่ามันต้องเป็นของหมามีแน่ ๆ เลย โอเค ส่วนคนแพ้นะคะ
ก็ต้อง
โดนทำโทษง่ายๆค่ะ ดื่มน้ำแก้วใหญ่ นี่นะคะสำหรับคนแพ้ ดื่มน้ำเต็มแก้ว
เต็มแก้วให้เทน้ำเยอะแล้วก็ดื่มดื่มดื่ม
ใช่ ใช่ ต้องดื่มน้ำให้หมดแก้ว เป็นการลงโทษสำหรับคนที่แพ้ค่ะ โอเค ทุกคนเข้าใจกติกาแล้วใช่ไหมคะ
เรามาเริ่มทำกันเลย
โอเค ปิดตาเลยค่ะ Pringle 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 I got one.
Pringle Pringle
You?
Yes.
Okay, you ready? Okay, let's test it. Mm. Mm. Mm.
ชีส Cheesy cheese.
อืม
น้องควีนอะ
อืม อ้าว
Pringle, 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 Pringle.
Pringle Pringle
Ah, I got one. Okay. You got one, Queen?
Yep.
Okay, let's try.
แฮมเบอร์เกอร์เหรอ
Mm.
แบบธรรมดา แบบไม่ใส่อะไรเลยอ่ะแน่
Mm. Mm.
แบบธรรมดา
Pringle, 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 Pringle.
Pringle, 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 Pringle. I got what?
You got one?
No, no.
I got one.
Okay, I got one.
Okay, let's try.
Spicy barbecue.
Mm.
Hot and spicy.
Hot and spicy. Pringle, Pringle, Pringle.
Oh, thank you.
I got one.
Bye bye.
Mm. Original.
จะอืม not fair.
It's fair.
<laughs>
Next, please. We need more.
It tastes like seaweed.
No, it's not seaweed. I got it. You? Okay, let's try.
สาหร่าย Seaweed. Seaweed.
Sour and sour and cream. Sour cream and onion.
Already. เอาแล้ว
Barbecue. Hey! Okay. Pizza. Yay! Pringle, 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 Pringle.
Pringle, Pringle, Pringle.
I got it.
สาหร่าย Seaweed. Seaweed. บาร์บีคิว
Smoky barbecue.
I already first. I don't got that.
Pringle, Pringle, Pringle. I got one. You?
Uh-huh. Really? Yeah!
ชีวิตสาหร่ายรสสาหร่ายทะเล
Civic.
อืม
Civic delicious.
โอเคเอาละค่ะ
เออเออ
แล้วก็รู้แล้วนะคะว่าใครเป็นคนชนะใช่ไหมลูกสำหรับเกมนี้ใครชนะคะ
สองคนค่ะ
สองคนค่ะก็คือเราเสมอกันนะคะได้คนละ
เสมอ
สามคะแนนเหมือนกันเลย
สาม Original ไม่มีใครได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นรางวัลสองอย่างอ่าสองอันนี้เพสอันอันนากับเอลซ่าก็จะเป็นของเราสองคนแบ่งกันอ่าน้องควีน
ค่ะ
ให้น้องควีนเลือกก่อนเลยว่าน้องควีนอยากได้อันไหน
เอลซ่าควีนเอลซ่าค่ะ
อ่าน้องควีนเอาเอลซ่าส่วนมามี่ก็จะเอาเจ้าหญิงอันนาค่ะ
น่า
น่ารักมากเลย
ใช่
โอเค
อย่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะว่าอยากจะให้มามีกับน้องควีนทำ challenge อะไรเป็นวิดีโอครั้งต่อไปนะคะ
ใช่
ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
แล้วทำได้หรือไม่ได้นี่เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามจนมาถึงวิดีโอนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องควีนกับมามีอย่างมากเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ